ปุ๊กลุก ฝนทิพย์หัวใจสลายโพสต์ครั้งแรกถึงคุณแม่หลังจากไปอย่างสงบ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้คนไทยทั้งประเทศต่างส่งกำลังใจให้กับนักแสดงชื่อดังอย่างปุ๊กลุก ฝนทิพย์หลังที่คุณแม่ล้มหัวฟาดพื้นจนสลบและหยุดหายใจไปนานกว่า สิบ นาที จนเธอและครอบครัวต้องมาเผยปาฏิหาริย์มีจริง นั่งอธิษฐานจนคุณแม่ฟื้นกลับมา และล่าสุดต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อแม่ปุ๊กลุก ฝนทิพย์เสียชีวิตแล้ว หลังล้มหัวฟาดพื้นรักษาอาการนานกว่า สอง เดือน โดยปุ๊กลุก ฝนทิพย์ได้โพสต์แจ้งข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุข้อความว่า คุณแม่จากพวกเราไปอย่างสงบเมื่อคืนนี้ ขอใช้พื้นที่ตรงนี้แจ้งทุกๆคนเลย ที่รู้จักแม่นะคะ พิธีการจัดงานรายละเอียดต่างๆ จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ ครอบครัวเรากราบขอบพระคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจ และอธิษฐานเพื่อตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณจากหัวใจจริงๆค่ะ อีกทั้งงานนี้ปุ๊กลุก ฝนทิพย์หัวใจสลายโพสต์ครั้งแรกถึงคุณแม่ หลังจากไปอย่างสงบ ซึ่งเธอก็ได้โพสต์รูปภาพถ่ายของคุณแม่ในสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ และได้ระบุข้อความว่าคิดถึงจริงๆค่ะ นั่นเอง